สวัสดีครับ คลิปนี้ มาดู กุญแจ รถยนต์ถ่านหมดนะครับ แล้วก็ทำการ กด เปิดปิดไม่ได้ มาดูวิธีการแกะง่ายๆนะครับ มันจะมี ช่องที่ให้ไขควงยัดเข้าไปนะครับ เราก็งัดออกมานิดนึง แล้วก็ เปิดฝา ออกได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว ชุดวงจรอยู่ข้างใน แล้วก็จะมี ถ่าน ก้อนกลมๆเป็นของ Panasonic นะครับ จะมียางห่อหุ้มอย่างดีเลย เราก็ทำการเปิด ยางออกมาแล้วก็ ดึง ถ่านออกมาแล้วก็ดู ดูไซส์ของมันนะครับ เอาไป ซื้อตามเซเว่นหรือไม่ก็ สั่ง ออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็คิดว่าหลายๆรุ่นก็น่าจะจะไม่ต่างกันนะครับหลักการนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ ซื้อถ่านได้แล้วเราก็มาใส่คืน ตามลักษณะที่เราแกะมาเมื่อกี้นะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆท่านนะครับ สวัสดีครับ